ก็เหลือทองอยู่นะเหลือทองอยู่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โอจะมาพูดถึง 12 ประโยคนะคะ ที่เริ่มต้นด้วย vad ที่แปลว่าอะไรนะคะ Vad heter du? Vad heter du? คุณชื่ออะไร Vad gör du? Vad gör du? คุณกำลังทำอะไร Vad vill du? Vad vill du? คุณต้องการอะไร Vad sa du? Vad sa du? คุณพูดว่าอะไร Vad tycker du? Vad tycker du? อย่าลืมนะคะ ตัว y ปากจูด้วยนะ tycker นะคะ คุณคิดว่าอย่างไร Vad betyder det? Vad betyder det? มันหมายความว่าอย่างไร มันแปลว่าอย่างไร แบบนี้นะคะ Vad tittar du på? Vad tittar du på? คุณกำลังดูอะไรอยู่ Vad tänker du på? Vad tänker du på? คุณกำลังคิดอะไรอยู่ Vad vill du ha? Vad vill du ha? คุณอยากได้อะไร Vad är det med dig? Vad är det med dig? คุณเป็นอะไร สมมุติว่านั่งอยู่เขานั่งเหม่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถถามได้ว่า Vad är det med Vad ska du göra nu? Vad ska du göra nu? ตอนนี้คุณกำลังจะทำอะไรเหรอ หรือว่าต่อจากนี้ไปเนี่ย ว่าคุณจะทำอะไร Vad pratar du om? Vad pratar du om? คุณพูดเรื่องอะไรหรอ ค่ะ และนี่ก็คือ 12 คำถามนะคะ ที่ทุกคนอาจจะพอได้ยินมาบ้างแล้วนะคะ ก็เป็น 12 คำถามที่ค่อนข้างจะคุ้นหูกันเลยล่ะ